วิธีใช้งาน Relacart U.Discover นะครับ นี่มาดูกันเลย กดเปิดตรงนี้กดค้าง ทีนี้เราก็จะเห็นเลยว่ารอบพื้นที่มีคลื่นไหนใช้งานอยู่ เปิดไมค์นะครับ เห็นไหม peak เลย คือมันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ว่าก็คือแบบใกล้เคียงที่สุด ลองดูอีกตัว อันนี้ กดเปิด ถ้าเราหาไม่เจอเนี่ยเรากดลูกศรเลื่อนไป กดเลื่อนหาแถวแถว756 755 อะไรประมาณนี้ ฟังก์ชันอื่นกดปุ่มตรงรูปเฟืองกดค้างไว้ ฟังก์ชันแรกนะครับ เป็นการปรับช่วงความกว้างเลขข้างหน้ากับข้างหลังมันมีการขยับปรับช่วงที่รับคลื่นนะครับ อีกอันก็เป็น center ก็คือช่วงคลื่นกึ่งกลาง อีกอันเป็นเลเวลก็คือความแรงของสัญญาณ อีกอันเป็น max hold นะครับ ก็คือให้โชว์คลื่นไหนแรงเนี่ยมันโชว์ค้างไว้ อันสุดท้ายเป็น clean นะครับมันก็จะล้างที่เราเคยสแกนไว้ เหมาะกับสายทัวร์คอนเสิร์ต งานเครื่องเช่า งานเครื่องเสียงนะครับ ที่ต้องใช้ไมค์เยอะๆหลายๆตัวนี่ เครื่องนี้ตอบโจทย์เลยในการช่วยหาคลื่นนะครับ